ปฐมังพิทุกังชาตังพิทุเอกังสุมังพาทังพิทุโทโกสังยะถาพิทุพนติธรรมวิชานันจาเอกพิทุวิชานเยนารานาราหิตังเทวานาราเทเวหิปุชิตังนารานังกัมมะปังเกหินะมามิสุกิตังชินัง ทุติยังทันดะเมวะจะทันดะเอกังสุมังพันดังทันดะทันดะโทกุสังยะถาทันดะพนติธรรมวิชานันจะทเวทันดังวิชานเย โมหะมานังปริชินังโมหะมะตังปกาสิตังโมหะสัพพยุตตายานังโมหะชิตังนะมามิหัง ทุติยังตติยังเพทะกัจเจวะเพทะเอกังสุมังพนังเพทะโทกุสังยะถาเพทะพนติธรรมาวิชานันจะ ติเพทะกังวิชานเยพุทโธพุทธานังพุทธตังพุทธันจะพุทธปาสิตังพุทธสมุรุปโตพุทธโชตังนะมามิหังจตุถังอังกูสัมภวังอังกูเอกังสุมังพาทังอังกูโทกุสังยะถาอังกูพนติธรรมาวิชานันจะจตุอังกูวิชานเยทาตานังสัพพะธรรมานังธาตุภูตังปกาสิตังทาตานังสักขานิพพานังธาตุภูตังนะมามิหัง ปัญจมังศิลสังชาตังศิลาเอกังสุมังพนังศิลาโทมุสังยถาศิลาพนติธรรมาวิชาลัญจะ ปัญจศีลังวิชานเยยะทิทิชันติสังวิธานายะธาธรรมสปัญญานายะธาสังฆานุปโตยะทัพพินังนามามิหัง นามานังสมาโสยุตโถยุตถาแห่งนามาทั้งหลายอริยะพึงหมายให้ชื่อณปฐมังตีนิกตวานานาการังปัจจสมาภัมวังตีนิกตวานานาการังปัจจสมาภัมวังตีนิกตวานานาการังปัจจสมาภัมวัง อนุปติฐานังวุตโยคโตอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มิได้สำเร็จอริยะพึงให้สำเร็จแล้วด้วยสูตรนี้นรานาราหิตังเทวังนาราเทเวหิปุสสังนารานังกัมมะปังเกหินามามิสุกิตังชินัง ปัทมังพินทุโลโปจะ นะกาโลกกุสันโธพุทโธโหติสัมภโว ทุติยังทันดะโลโปจะ โมกาโลโกนาคมโนพุทโธโหติสัมภโว ตติยังเพทะโลโปจะ พุทธกาโลกัสสโปพุทโธโหติสัมภโว จตุถังอังกุโลโปจะ ทากาโลสิริสักยมุนี พุทโธโหติสัมภโว ปัญจมังศีลาโลโปจะ ยากาโลอริยเมตเตโย พุทโธโหติสัมภโว นะกาโลกากุสันโธโมกาโลโกนาคามโนพุทธกาโลกัสสโปพุทโธทากาโลสิริสักยมุนียากาโลอริยเมตเตโยปัญจพุทธานะมามิหัง นะกาโลปฐมังชานังชานะนะนะกาโลปฐมังชานังโมกาโลทุติยังชานังพุทธกาโลจตุทังชานัง นะกาโลปฐมังชานังโมกาโลทุติยังชานังพุทธกาโลตติยังชานังทากาโลจตุทังชานังยากาโลปัญจมังชานังนะโมพุทธายะพุทธลักขณังสัพพพุทธ เทหิเทสิตัง นะกาโลรูปขันโทโมกาโลเวทนาขันโทพุทธกาโลสัญญาขันโททากาโลสังขารขันโทยะกาโลวิญญาณขันโทปัญจพุทธานะมามิหัง นารานาราหิตังเทวัง นารานาราหิตังเทวังนารา นารานาราหิตังเทวังนาราเทเวหิปุชิตังนานังกัมมะมังเกหินะมามิสุกิตังชินังโมหามานังปริชินังโมหามตังปกาสิตังโมหะสัพพยุตตายานังโมหะชิตังนะมามิหัง พุทโธพุทธานังพุทธตังพุทธัญจะพุทธภาสิตังพุทธสมนุปโตพุทธโชตังนมามิหังทาตานังสัพพะธัมมานังธาตุภูตาปกาสตังทาตานังสักขานิพานังธาตุภูตังนมามิหัง ยาทิทิชันติสังวิธานายะธาธรรมาสปัญญานายะธาสังฆา สมนุปโตยะธาตินังนมามิหัง ปะทมังนะโมโลโป มะกาโลโหติสัมภโว ทุติยังพุทธาโลโป อะกาโลโหติสัมภโว ตติยังยะโลโป อุกาโลโหติสัมภโว มะอะอุลักขณังชาตัง มะกาโลพุทธลักขณังอะกาโลธรรมลักขณังอุกาโลสังฆลักขณังอิเจตังรัตนตยัง ธรรมะเถโรธรรมะธรรมะเถโรธรรมกโมธรรมะครุตถาคโตธรรมะทัสสีธรรมราชา ธรรมะสามีจเตนะโม อะระหะปูเชสกอะระหะปูชาสกาลังอะระหัตปะเทสุภูระเยอะระหัตตะภะระปะโตอะระโหนะมามิจเตนะโม อุตตโรจุตโรอุตตโรจุตโรพุทโธอุตตโมธรรมเทสโตอุตตโม โมคตาเทหังอุตตมะตังนะมามิหัง มาอุเมตตาจะมหาราชาสัพพะเสนหาจะปุชิตาสัพพะสุขาจะมหาลาภา สัพพะโกธาวินาศสันติ ปะทมังมะอัฏฐะ โลโปจะ ศีสาพุทธาวิชายเต ทุติยัง อะ อัฏฐโลโปจะ องคาพุทธาวิชายเต ตติยังอุอัฏฐโลโปจะ ปาทาพุทธาวิชายเต จะ จตุถัง มะเสสะโลโปจะทเวพุทธาเนตาวิชายันเต ปัญจมัง อะเสสะโลโปจะทเวพุทธาธนาวิชายันเต ฉัตถังอุเสสะโลโปจะทเวทเวพุทธาหัตถาปาทาวิชายันเต ติอาคาราขวัมปติสวัติสุกตถานังนมามิสุกตเถรังมหาเตชังพระเลนะพระเตเชนะโหตุเมชยมังคลัง ติอาคาราขวัมปติสวัติสุกตถานังนมามิสุกตเถรังมหาเถรัง มหาตปังมหาเถรัง
เอาใหม่ ใจเย็น
ติอัคราควัมปติสวัติสุกตถานังนมามิสุกตเถรังมหาเตชังมหาตปังพระเลนะพระเตเชนะโหตุเมชยมังคลังติอัคราควัมปติสวัติสุกตถานังนมามิสุกตเถรังมหาเตชังมหาตปังพระเลนะพระเตเชนะโหตุเมชยมังคลังติอัคราควัมปติสวัติสุกตถานังนมามิสุกตเถรังมหาเตชังมหาตปังพระเลนะพระเตเชนะโหตุเมชยมังคลัง ปะทมังศีสาพุทธโลโปจะ อุณาโลมาปจุปันนาวิชายันเต ทุติยังองค์องคพุทธโลโปจะ อุณาโลมาปจุปันนาวิชายันเต ตติยังปาทาพุทธาโลโปจะ อุณาโลมาปจุปันนาวิชายันเต นะมามิอุณาโลมัมปิพุทธโลมะเสฏฐังรูปังโลกเสฏฐังจัสกาลังอุณาโลมังวันทามิตัง นะมามิอุณาโลมัมปิพุทธโลมะเสฏฐังรูปังโลกเสฏฐัง จะจัสกาลังอุณาโลมังวันทามิตังนะมามิ อุณาโลมัมปิพุทธโลมะเสฏฐังโลกเสฏฐังจัสกาลังอุณาโลมังวันทามิตัง ปฐมังติอุณาโลมะโลโปจะ สุญญากาโลโหติสัมภโว นะมามิโชติปรมัตถสูญญังนะมามิสูญญังปรมัตถเทสังนะมามิปรมัตถสูญญังยังยังปนาเทสังนะมามิพุทธัง นะมามิโชติปรมัตถสูญญังนะมามิสูญญังปรมัตถเทสังนะมามิปรมัตถสูญญังยังยังปนาเทสังนะมามิพุทธัง นะมามิพุทธังนะมามิโชติปรมัตถสูญญังนะมามิสูญญังปรมัตถเทสังนะมามิปรมัตถสูญญังยังยังปนาเทสังนะมามิ พุทธัง ทุติยังสุญญะ โลโปจะ มหาสุญ มหาสุญญะ กาลังโหติมหาสุญญ มหาสุญญะ กาโลโหติสัมภโว นะมามิโชติปรมัตถมหาสุญญังนะมามิมหาสุญญังปรมัตถเทสังนะมามิปรมัตถมหาสุญญังยังยังปนาเทสังนะมามิพุทธังนะมามิโชติปรมัตถมหาสุญญังนะมามิมหาสุญญังปรมัตถเทสังนะมามิปรมัตถมหาสุญญังยังยังปนาเทสังนะมามิพุทธังนะมามิโชติปรมัตถมหาสุญญังนะมามิมหาสุญญังปรมัตถเทสังนะมามิปรมัตถมหาสุญญังยังยังปนาเทสังนะมามิพุทธังตติยังมหาสุญญาโลโปจะ นิพพานังสุญญังปรมัง
นิพพานังปรมังสุญญัง
นิพพานังปรมังสุญญังนะมามิโชติปรมัตถนิพพานังสุญญังนะมามินิพพานังสุญญังปรมัตเทสังนะมามิปรมัตถนิพพานังสุญญังยังยังปนาเทสัง
นิพพานัง
นิมานิมานิ
นิพพานัง
เอาใหม่ นะ นะมามิโชติปรมัตถนิพพานังสุญญังนะมามิ นิพพานังสุญญังปรมัตเทสังนะมามิปรมัตถนิพพานังสุญญังยังยังปนาเทสัง
นามามิพุทธัง นามามิพุทธัง
ปณมามิพุทธัง
นะมามิ ก็ตื่นเต้นแล้วผมลืม นะมามิโชติปรมัตถสุญญัง นะมามิสุญญังปรมัตถเทสังนะมามิปรมัตถนิพพานังสุญญังยังยังปนาเทสังนิมามิพุทธัง นะมามิโชติปรมัตถนิพพานังสูญญัง นะมา นะมามิปรนะมามิโชติปรมัตถนิพพานังสูญญังนะมามิปรมนิพพานังสูญญังปรมัตเทสังนะมามิปรมัตถนิพพานังสูญญังยังปรมัตเทสังนิพพานิ พุทธัง นิมานิโชติปรมัตถนิพพานังสูญญังนิมา นิมานิ นิพพานังสูญญังปรมัตเทสังนิมามิปรมัตถานิพพานังสูญญังยังปรมัตเทสังนิพพานังนิมานิ พุทธัง
อืม
อืมรีบแท้อืม รีบแท้ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆนะ
อิทังสัทธรูปานัง
อิทังสันทรูปานัง
อันว่าสัทธรูปนี้
อันว่าสัทธรูปนี้
สิชติ
สิชติ
ย่อมสำเร็จ
ย่อมสำเร็จ
อิติ
อิติ
ด้วยประการฉนี้
ด้วยประการฉนี้
ในตอนสักก็มีอยู่แล้ว ตอนสักใช้ไหมบทนี้
ไม่ไม่ได้ใช้
เสร็จแล้วครับ
โอเค